แล้วรอยนิ้วมือเต็มเลย คืออะไรน่ะ จะขึ้นไปไหว้มังกรครับ มังกรใหญ่ เอ้ย เขาถอดรองเท้านี่ หลวงพ่อวันจันทร์ครับ ใครที่เกิดวันจันทร์ก็มาไหว้สักการะตามวันเกิดของเราได้เลย ตรงนี้นะครับ วันจันทร์มีทุกวัน ทุก อ่า มีทุกคนที่เกิด ทุก จันทร์ถึงศุกร์ใครเกิดตามนี้ก็ กราบไหว้ได้เลยนะครับ พระราหู หอสวรรค์มังกร น่ากลัว <laughs> โอ้ย ดู นี่ นี่ในอุโมงค์มังกรใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ทำไงอ่ะเราจะขึ้นอย่างนี้เหรอ
ใช่ <laughs> อุโมงค์มังกรครับ หาย เริ่มจะหอบแล้ว <laughs> ถึงสวรรค์ชั้นที่สี่ ขอให้สุขะ อมตะทุกคน ถึงสวรรค์ชั้นที่ห้า ให้สุขะอมตะทุกคน ทุกๆชั้นจะมีพัดลมตั้งไว้นะครับ ที่เราเดินอยู่นี่คือ อุโมงค์มังกร ถ้ามองจากข้างนอกก็จะเป็นมังกร ถึงสวรรค์ชั้นที่สิบเอ็ด ให้รักนิรันดร์ <laughs>
จากผู้แสวงบุญ
จากผู้แสวงบุญ กลายเป็นผู้ประสบภัย <laughs> ถึงสวรรค์ชั้นที่สิบสี่ ให้รักนิรันดร์ ถึงแล้วครับ โอ้ ดูสภาพ นะครับ จุด ชั้นยี่สิบสี่มองลงไปข้างล่างสวนมะพร้าวเต็มเลย มังกรครับ ตรงที่เดินลงมาเดินขึ้นมา สี่ชั้น